ที่สองของ Business Connection นะครับ ช่วงนี้เรามีแขกพิเศษนะฮะจะมาสนทนากันนะครับ คือเราจะคุยกับคุณกานต์ธีราศิริปัญจนะนะครับ ผู้จัดการทั่วไป SBC Abroad ในเรื่องของครบเครื่องเรื่องเรียนต่อต่างประเทศนะครับ ครับ คุณกานต์ธีราอยู่ในสายนะฮะ
ค่ะ อยู่ในสายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ SBC ชื่อคุ้นจังเป็นบริษัท
อ่าเราเป็นบริษัทแนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ
ครับ
ชื่อเต็มๆคือบริษัท Supreme Business Center นะคะ อยู่ที่อาคาร Life Center Q House ลุมพินีค่ะ
อ๋อนะฮะที่รถไฟฟ้าโผล่ตรงแยกนั้นพอดีใช่ไหมฮะขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับเอ่อทำไมคนถึงนิยมส่งบุตรหลานเรียนต่อต่างประเทศครับมันดียังไงและผลที่ได้รับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังเตรียมสู่เตรียมตัวสู่อาเซียนใช่ไหมคะ
ครับ
เราในปี สองพันสิบห้า เนี่ย ก็คือนะตอนนี้ปัจจุบันนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ
ที่ทุกคนจะต้องเหมือนกับนำมาใช้ในการติดต่อสื่อสาร
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก้าวสู่อาเซียนใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดเรารู้ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นประโยชน์กับบุตรหลานของท่านหรือตัวเราเองทุกคนที่ว่าอย่างวันนี้ยังไม่ได้หมายถึงว่ายังไม่ได้ลงทุนตรงเรื่องการเรียนต่อต่างประเทศนะคะ การที่ไปใช้ระยะเวลาสั้นๆในการเรียนรู้ภาษาจริงๆกับบริษัทที่เป็นบริเอ่อหมายถึงกับอ่าประเทศที่เขาเป็นเหมือนกับประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะเอื้อประโยชน์ไม่ว่าจะด้านอาชีพการงานนะคะ ด้านการศึกษาด้านความรู้เพิ่มเติมหลายๆด้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการพัฒนาตัวเองอย่างหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจริงๆไปต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มาแต่เฉพาะภาษาใช่ไหมฮะมีอย่างอื่นติดมาอีกเพียบเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ ใช่เราจะได้ประสบการณ์นะคะ และที่สำคัญคือเราก็จะมีเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้โลกเราแคบใช่ไหมคะ
ครับ
network เนี่ยสำคัญสุดเลยนะคะเราก็จะได้ได้รู้จักเพื่อน
อืมอืม
worldwide ได้รู้จัก
อื ม
คนหลากหลายอาชีพนะคะ
ครับแต่มันก็จะเกิดการเรียนรู้ระหว่างวัฒนธรรมบางทีเราก็เห็นเห็นคือมองเห็นทั้งสิ่งที่เขาทำแตกต่างจากเราแล้วก็มองเห็นตัวเราชัดเจนขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ต้องยอมรับว่าการที่มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยอ่าวิสัยทัศน์นะคะ มันก็จะกว้างไกลอะค่ะ เหมือนกับว่าเราก็จะมองเห็นภาพความเปรียบเทียบว่าอ่าบ้านเราขาดอะไรของเขาขาดอะไรนะคะ
ฮะ
มันก็จะเกิดการอ่าเชื่อมต่อทางด้านเหมือนกับตอนนี้เรามีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะว่าง่ายที่จะทำให้เกิดการติดต่อสื่อสาร ตรงนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ เข้ามามีส่วนอย่างมากเลยค่ะ
เอ๊ะผมเห็นบางทีพ่อแม่เวลาจะส่งบุตรหลานนะฮะเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยบางคนส่งตอนปริญญาตรีบางคนปริญญาโทบางคน high school หรือบางคนแต่เล็กเลยฮะ ทีอายุที่เหมาะสมจริงๆมันควรจะเป็นช่วงไหนยังไงครับ
ค่ะ อ๋อตรงนี้คุยตรงๆเลยนะคะ อายุเนี่ยไม่ใช่หลักเก ณฑ์กายไม่ใช่หลักเกณฑ์ตายตัวที่เราจะมากำหนดกันว่าเอ๊ะเราจะส่งช่วงอายุที่เท่าไหร่นะคะ
อืม
เอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับความพร้อมนะคะ
ครับ
ความพร้อมในที่นี้หมายถึงสำคัญที่สุดเลยอย่างเช่นเด็กอายุเจ็ดขวบอ้าวทำไมเขาไปต่างประเทศได้
อืม
ตรงนี้ความพร้อมที่ว่านี้เราก็ต้องได้รับการแนะนำนะคะอย่างอย่างเราตรงนี้เราทำหน้าที่เป็นตัวแทนแนะแนวศึกษาต่อนะคะ
ครับ
เราก็คล้ายๆเป็นส่วนหนึ่งคล้ายๆคุณครูแนะแนวหรือว่าเป็น consultant เป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาได้นะคะว่าเอ๊ะลูกผมอายุเจ็ดขวบเนี่ยไปยังไงล่ะคนจีนหรือว่าไปยังไงล่ะอะไรที่มารับประกันว่าลูกเราปลอดภัยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหลักๆเลยขึ้นอยู่กับความพร้อมของผู้ที่จะไปนะคะแล้วก็ความรู้ที่มีอยู่ว่าโอเคตรงนี้ประเทศนี้เหมาะกับบุตรเขาหรือเปล่านะคะ
อืม
ตรงนี้ทางบริษัทเรามีบริการให้ฟรีอะค่ะถ้ายังไงวันเสาร์นี้นะคะเรามีจัดสัมมนาก็รบกวนเชิญที่
ครับ
ตรง คิว House ลุมพินีได้เลยค่ะ
ครับก็คือจะมีสิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะครบเครื่องเรื่องเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะแล้วตรงนี้ประเด็นหลักๆนะคะ
นะฮะ ครับ
ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยผู้คนจะมองว่าอู้ไปเรียนต่อต่างประเทศแพงจังเลยนะคะตรงนี้เรามีทางออกอะค่ะ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าโอ้เราจะใช้ เงินมูลค่ามหาศาลนะคะหรือว่าเอ๊ะถ้าไม่มีทุนเราจะทำยังไงตรงนี้
อืม
ทางบริษัทเราก็มีดำเนินการเหมือนกับว่าสามารถจัดสรรได้ตามงบประมาณที่ผู้ปกครองมีอยู่ด้วยนะคะ
อืม คือเอาว่าถ้าผู้ปกครองมีความสนใจ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีโจทย์ของตัวเองอยู่เนี่ยนะว่าลูกเป็นคนแบบนี้อยากให้เป็นแบบไหนสภาพแวดล้อมยังไงงบประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
นะทางทาง
ใช่
เอส บี ซี Abroad ก็คือจะช่วยคิดหาคำตอบให้ว่าแบบไหนเหมาะสม
ยัง ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ถ้าให้ดีนะคะก็ยังไงตรงนี้เราก็อยากจะรบกวนว่าอ่าเวลาตรงนี้เราอาจจะบอกกล่าวได้เบื้องต้นว่าถ้าเกิดผู้ปกครองมีคำถามอะไรในใจจะโทรมาติดต่อสอบถามนะคะหรือจะมาพบกันวันเสาร์นี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจอยากจะสอบถามนี่คือที่เบอร์ไหนนะฮะ
ที่เบอร์นะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ แปด สามนะคะ
ครับ
หรือว่าเบอร์ฮอตไลน์เบอร์ตรงนะคะซึ่งเป็นมือถือตลอดนะคะก็คือศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หก ห้า สาม ห้า แปดนะคะศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า เก้าอะค่ะโทรมาได้เลยนะคะ
ครับ ครับทีนี้ถ้าในกรณีพ่อแม่นี่นะฮะเห็นว่าลูกเนี่ย
ค่ะ
เหมือนหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยนะครับ เวลาส่งไปเอ๊ะจะปลอดภัยไหมยังไงเนี่ยทาง คุณกานต์ธีราแนะนำยังไงฮะ
อ๋อตรงตรงนี้นะคะหลักๆเลยในการในการเลือกสรรอ่าในการเลือกสถานที่เรียนนะคะแล้วก็เลือกประเทศซึ่งในในรายละเอียดตรงนี้สำคัญที่สุดเลยเราจะต้องดูเหมือนกับว่าดูทั้งว่าให้ให้มันเหมาะสมกับผู้ที่จะไปเรียนนะคะแล้วสอดคล้องกับความต้องการของผู้ปกครองเป็นหลักนะคะแล้วหลักๆเราจะจัดสรรตามงบประมาณนะคะไม่ได้หมายความว่าโอ้โรงเรียนเนี้ยราคาถูกแล้วจะไม่ดีอะนะคะ
อืม
ตรงนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเงื่อนไขวิธีเลือกเนี่ยมีอะไรมั่งนะคะ
ครับ
ค่ะตรงเนี้ยหลักๆเลยเราอยากจะบอกว่าโอเคปัจจุบันนี้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันหาง่ายใช่ไหมคะที่เราจะไปค้นหาโรงเรียนอะไรก็ได้หรือหาข้อมูลอะไรก็ได้แต่การที่เราจะได้สถานที่เรียนที่เหมาะกับบุตรของท่านนะคะ
ครับ อืมอืม
หรือว่าการที่เหมือนกับว่าโอเคเอ๊ะลูกไปอยู่จะปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าในเราก็ต้องหมายถึงปรับเด็กอ่าให้เหมาะกับโรงเรียนเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการ host family แบบไหนหรือต้องการให้น้องอยู่ประจำหรือเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดขั้นตอนที่ต่อเนื่องที่เราต้องมาคุยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ประเทศไหนบ้างฮะที่ผู้คนนิยมส่งไปเรียนกันครับ
ตอนนี้ต้องคุยกันตรงๆเลยนะคะว่าอ่าไม่อ่าอย่างประเทศอังกฤษนะคะเราอาจจะมองว่าโอ้โห เงินปอนด์อัตราแลกเปลี่ยนแพงจะตายแต่ตอนนี้อยากบอกว่าอังกฤษเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าผู้ปกครองลงทุนแล้วคุ้มค่านะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ปกครองพอสมควรนะคะ
ยังยอดนิยมอยู่นะฮะ ครับ อ่า ก็ได้ราคาดี
แล้วก็ ได้ราคาพิเศษนะคะ
ครับ
ค่ะและที่สำคัญเลยคุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้ว่าเราต้องยอมรับเลยว่าประเทศอ่าประเทศอังกฤษนะคะเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของภาษาอังกฤษนะคะแค่พูดคำว่าอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นอ่าคนทางด้านภาษาอังกฤษคือแค่ชื่อนะคะมันก็โอเคแล้วอะค่ะและที่สำคัญคุณภาพและมาตรฐานของทางด้านการศึก
อืม ครับ
การศึกษาของเขานะคะตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาได้รับการ accredit จาก British Council นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ซึ่งเป็นหน่วยงานทางด้านวัฒนธรรมของประเทศอังกฤษเลยนะฮะใช่ไหมฮะคอยมา
ใช่ค่ะ
จัดเรตติ้งอีกทีหนึ่งนะฮะ
คือเขา ค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นคนเหมือนกับดูอีกทีหนึ่งว่าโรงเรียนนี้เหมาะหรือเปล่าที่เราจะส่งบุตรเราไปศึกษาที่นั่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะส่งบุตรหลานไปเรียนต่อต่างประเทศมันมี checklist อะไรบ้างครับที่ต้องเตรียมตัวฮะ
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ checklist ที่ต้องเตรียมตัวเนี่ยก็ต้องอย่างเช่นน้องที่ที่จะไปศึกษาไม่ว่าระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะดูความพร้อมว่าน้องมีความพร้อมแล้วหรือยังนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะต้องดูว่าเขามีความพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วหรือยังนะคะอย่างเช่นเด็กเจ็ดขวบเด็กสิบขวบนะคะบางครั้งความพร้อมที่ว่านี้หมายถึงความพร้อมทางด้านจิตใจนะคะ
อืม อืม
ค่ะว่าเอ๊ะเขามีความต้องการจริงๆในการที่จะไปศึกษาต่อแล้วหรือยังนะคะแล้ว checklist ที่สำคัญที่สุดนะคะคือเบื้องต้นน้องก็ต้องมีสำเนาพาสปอร์ตนะคะ
ครับ
เอกสารเกี่ยวกับอ่าเหมือนกับว่าณเวลานี้น้องเรียนจะเป็นหนังสือรับรองจากโรงเรียนนะคะว่าเด็กเรียนอยู่ชั้นไหนนะคะแล้วก็ผลการเรียนที่ผ่านมาอย่างน้อยสาม สามปีนะคะ สำหรับระยะยาวแต่ระยะสั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องการแค่ว่าหนังสือรับรองจากโรงเรียนแค่นั้นเองแล้วก็ความพร้อมของเด็กอะค่ะว่าน้องตั้งใจไปจริงแล้วนะคะค่ะ
ครับ สำหรับในกลุ่มที่โตขึ้นมาหน่อยนะฮะจะเข้ามหาลัยบางทีเล็งมาละอยากเรียน
ค่ะ
Ivy League เรียนยูดังๆแต่ละประเทศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าติดเรื่องบางทีเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเกรดแบบนี้คะแนนไอ้เกณฑ์มาตรฐานที่เขาต้องเอาไปเทียบเข้าเนี่ยนะฮะ ไม่ถึงอะไรพวกนี้นะฮะมันมันมีการให้คำแนะนำได้ไหมฮะว่าบางที่มีอนุโลมไหมยังไงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวนี้นะคะต้องต้องบอกตรงๆว่าอ่าณตอนนี้เป็นอ่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะในอดีตมหาอย่างเช่นอ่าตอนนี้ขอยกตัวอย่างในบรรดาหลักสูตรผู้ใหญ่นะคะเราก็จะนึกถึงไปต้องบอกตรงว่าอ่าเป็นประเทศที่ popular ที่สุดที่คนไทยจะนึกถึงก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ในอดีตสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่าเงื่อนไขในการรับนักเรียนต่างชาตินะคะคือจะรับเฉพาะผล TOEFL เท่านั้นนะคะอย่างเช่นเด็กจะไปเรียนอ่า
อืม
เอ็ม บี เอ คุณก็ต้องมีประสบการณ์ถึงจะรับแต่ปัจจุบันนี้เรามีทางออกแล้วนะคะ
ครับ อืม
ผลภาษาอังกฤษไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำหรับน้องเสมอไปนะคะ
อืม
บางที่เนี่ยโอเคกรณีว่าน้องไม่มีผลภาษาอังกฤษแต่ตรงนี้สถาบันก็เหมือนกับมีการเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับเด็กต่างชาติโดยเฉพาะเด็กไทยอย่างเรานะคะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้ผลภาษาอังกฤษแต่ไม่ใช่ว่าความหมายก็คือมีโรงเรียนก็จะมีแบบ placement test นะคะ
อืม
placement test ให้กับเรานะคะเป็นแบบทดสอบที่ก่อนที่น้องจะเดินทางไปศึกษาต่อแล้วเขาก็เหมือนกับว่าคุณสามารถเลือกเรียนภาษาอังกฤษไประหว่างที่เรียนควบคู่ไปกับปริญญาโทก็ได้นะคะแล้วที่มากไปกว่านั้นนะคะเมื่อก่อน ไอ เอล อเมริกาจะรับเฉพาะ TOEFL ไม่รับ ไอ เอล ปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยกว่า สามพัน กว่าแห่งในอเมริกานะคะในสหรัฐเนี่ยรับรองผล TOEFL เอ้ยรับรองผล ไอ เอล นะคะ ไอ อี แอล ที เอส
อืม
นะคะตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ
แต่โอกาสก็เปิดกว้างขึ้น
ใช่ และนอกจากนี้ถ้าคุณไม่มีผลภาษานะคะ สถาบันก็จะมีหลักสูตรที่เราเรียกว่า Pre-Master ก่อนที่จะเรียนในหลักสูตรปริญญาโทนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้ายังไงในข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะแบบให้ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้ต้องบอกตรงเลยว่าอาจจะมีรายละเอียดลึกๆเข้าไปอีกเยอะนะคะ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวคุณกานต์ธีราบอกเบอร์ฮอตไลน์อีกทีหนึ่งฮะว่าที่ผู้ฟังจะโทรไปถามข้อมูลเนี่ยนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดเก้า นะคะ เก้าสองหก ห้าสามห้าแปด นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดเก้า สองศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้าเก้า นะคะ
ครับ
ศูนย์สอง หกเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์แปดสาม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายครับฝากอีกครั้งหนึ่งฮะถึงงานวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นะฮะเชิญคุณกานต์ธีรา
ค่ะ
ฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังหน่อยครับทิ้งท้าย
ค่ะ ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะ ท่านที่อาจจะยังไม่สนใจหรือยังไม่รู้เอ๊ะแบบว่าถ้าเกิดยังไม่สนใจเนี่ยมาเข้ามาฟังได้ไหมอยากบอกว่าเข้ามาฟังไว้จะดีมากๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมการวางแผนหรือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับว่าโอเคน้องไม่มีผลภาษาอังกฤษเลยน้องยังเรียนไม่จบมาฟังได้ไหมอยากบอกว่าทุกคนมาฟังได้นะคะ การวางแผนล่วงหน้าจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองในการที่ว่าเราอาจจะไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรสูงมากมายนักนะคะ เราสามารถจัดสรรได้นะคะ ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ถ้าอย่างไรเชิญวันเสาร์เลยนะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณ
ค่ะ